โอเคครับผมก็สวัสดีครับอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับผม NEROxGCN นั่นเองนะครับผมก็วันนี้มาทำคลิป League of Master 3 นั่นเองนะครับผมเป็นคลิปที่ผมเนี่ยได้มีการไปเก็บรวบรวมคะแนนเนาะจาก League Master 3 นะครับผมเพื่อที่จะเอาไว้มาเป็นแนวทางสำหรับคนที่อยากจะตั้งเป้าขึ้น League Master เนาะแต่ว่าแบบไม่รู้ว่าในส่วนของ Master เนี่ยเขาใช้ Ranger ประมาณไหนกันบ้างอะไรประมาณนี้นะผมก็เลยไปเก็บข้อมูลมาให้นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางเนาะซึ่ง ในส่วนของช่องผมเนี่ยปกติมันจะมีในส่วนของ King of Meta อยู่แล้วเนาะเป็นของลีกตำนานนะครับผมแต่ว่าในส่วนของตำนานเนี่ย Ranger มันค่อนข้างจะเป็น pattern เดียวกันเนาะก็คือแบบเป็นตัว meta จ๋าๆเลยนะแต่ว่าในส่วนของ Master เนี่ยมันเป็นลีกที่ค่อนข้างจะมีความหลากหลายทาง meta อยู่เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยววันนี้มาดูละกันเนาะว่าจะมีตัวไหนกันบ้างนะครับผมก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยละกันเนาะคลิปนี้นะครับผมค่อนข้างจะตั้งใจทำเลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะครับแล้วก็ Ranger ทั้งหมด 12 ตัวนี้นะครับผมผ่านอันดับเข้ามาเนาะจาก Ranger ทั้งหมดนะครับผม 40 กว่าตัวเลยนะครับผมคะแนนมันอาจจะไม่ได้สูงมากนะเพราะว่าคู่แข่งมันเยอะนะครับมันมีความหลากหลายทาง meta นะแต่ก็ไปดูคลิปกันละกันนะครับผมก็ไปลุยกันดีกว่านะครับ อันดับที่ 12 นะครับผมเป็นตู้เพลงเคลื่อนที่ Sally DJ นั่นเองนะในตัวของ Sally DJ ตัวนี้นะครับผมก็เป็น Ranger ตัวละครหนึ่งเหมือนกันเนาะที่พักหลังมานี้นะครับค่อนข้างจะได้รับความนิยมทาง meta นะไม่ว่าจะเป็นลีกเพชรนะครับหรือว่าจะเป็น Master หรือจะเป็นตำนานก็ตามแต่เนาะตัวของ DJ ตัวนี้นะครับผมถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะได้รับความนิยมในช่วงหลังมานี้เนาะเพราะว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะที่สามารถเอาไว้เล่นทาง combo ตัดแร่ได้นะครับผมแล้วก็เรื่องของ skill buff ที่ก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากๆเลยนะใน meta นี้นะครับผมในส่วนของ skill buff เนาะส่วน damage นะครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเกียร์เลยนะความแม่นยำต่างๆนานาเนาะขึ้นอยู่กับเกียร์หมดเลยนะครับผมถ้าเกียร์ดีก็ถือว่าแรงนะครับผมในตัวของเจ้าเซลลี่ดีเจตัวนี้นะก็ถือว่าเป็น Ranger อีกตัวหนึ่งนะครับผมที่สามารถปั้น max แล้วก็เอามาเสริมทีมกันได้เนาะหลายๆทีมนะครับผมก็มีคนเล่นนะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมมีคนใช้งานอยู่ที่ 8 ทีมนั่นเองนะครับผมในส่วนของลีกมาสเตอร์ 3 นั่นเองนะครับผม อันดับที่ 11 นะครับผมได้แก่มือปราบฉมังไก่ทองจาก Ranger ธาตุแสงธาตุมืดนั่นเองนะครับในตัวของไก่ทองตัวนี้ก็เป็น Ranger อีกตัวหนึ่งเนาะที่คล้ายๆกับเซรีดีเจนะที่ช่วงหลังมานี้นะครับได้รับ พลังงานเนาะจากตัวของบอสมืดนะครับทำให้ตัวพวกนี้นะมีการนำกลับมาใช้งานเยอะมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับไก่ทองเนาะตัวนี้มีการใช้งานอยู่ที่ 9 ทีมจากทั้งหมด 30 ทีมจากทีมตั้งรับ top Master นะครับผม Master 3นะซึ่งไก่ทองนะครับผมข้อดีของตัวนี้ก็จะเป็น Ranger ประเภทตัวจ่าย damage ที่มันเป็นตัวละครที่จ่าย damage ได้แรงไม่แพ้กับบาร็อกนะแต่ว่ามีข้อแม้ก็คือมันจะต้องเกาะกลุ่มให้ได้ก่อนนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนาะมันเป็นตัวละครที่ จ่าย damage ได้แรงก็จริงนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ประเภทที่แบบจ่าย damage โป้งเดียวแล้วแบบหายเลยอะไรขนาดนั้นนะครับผมมันต้องเกาะกลุ่มกันได้เนาะเพราะว่าตัวนี้มันจะมี damage ทั้งจากการ burst แล้วก็จากการ poke นั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครที่เก่งตัวหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็ยืนไกลด้วยนั่นเองนะครับผม อันดับที่ 10 นะครับผมได้แก่ตัวละครอย่างฟิตหรือว่ารุ่นพี่ซิลฟี่จาก collabo เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพซีซั่นที่ 2 นั่นเองนะครับผมในตัวของฟิตตัวนี้ก็ถือว่าเป็น Ranger อีกตัวหนึ่งนะที่มีโอกาสสอดแทรก meta ของลีกหลายๆลีกนะไม่ว่าจะเป็นทางด้าน Master หรือว่าตำนานก็ตามแต่เนาะตัวของฟิตเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับผมที่คอยสอดแทรกนะ ซึ่งข้อดีของฟิตนะครับผมก็จะเป็น Ranger ตัวละครที่สามารถเอาไว้ผลักศัตรูได้ แล้วก็มาพร้อมกับความสามารถ hyper สุดโกงนะครับสุดโกงนะก็คือ combo เอฟเฟกต์นาฬิกา 5 วินั่นเองนะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้เนาะเอฟเฟกต์นาฬิกา 5 วิเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบบูมบามนะครับแต่ว่ามันก็ยังเล่นได้ดีอยู่นะครับผมลองเล่นในส่วนของ Master ลีกเพชรพวกนี้นะครับผมติดกันละนาวอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่า Ranger ของศัตรูเนี่ยเขาไม่ได้มีตัวละครอย่างบอสมืดทุกทีมนะครับผมตัวของฟิตเนี่ยมันก็ยังเก่งอยู่เนาะซึ่งตัวฟิตนะครับผมมีการใช้งานอยู่ที่ 11 ทีมนั่นเองนะครับผม อันดับที่ 9 นะครับผมได้แก่เอเรนเยเกอร์หรือว่าไททันจู่โจมของเรานั่นเองนะ ในตัวของเอเรนนะครับผมก็เป็น Ranger ที่มาจาก collabo Attack on Titan Final Season นั่นเองนะสำหรับเอเลนนะครับผมตัวนี้เริ่มมีคนกลับมาใช้งานเยอะมากขึ้นแล้วในส่วนของลีกตำนานเนาะเท่าที่ไปดูมานะครับรวมถึงลีก Master ด้วยนะครับผมก็ยังเป็นขาประจำอยู่นะในตัวของเอเลนตัวนี้นะครับข้อดีเลยก็คือเป็นตัวละครที่สามารถเอาไว้ช่วยในการกระโดดล้วง Ranger แนวหลังของศัตรูได้นะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่กระโดดได้ไกลแล้วก็ skill damage เนี่ยก็ค่อนข้างจะกว้างเลยนะ ตัวละครที่เราเนี่ยไม่สามารถล้วงถึงได้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครมีเอเลนเนี่ยมันก็จะช่วยลดปัญหาประมาณนั้นไปได้นะครับผมตัวนี้เนาะก็มีการใช้งานอยู่ที่ 11 ทีมจากทั้งหมด 30 ทีมในเกมตั้งรับนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็น Ranger ตัวหนึ่งเหมือนกันที่ก็ยังได้รับความนิยมสูงมากใน meta นี้นั่นเองนะครับ อันดับที่ 8 นะครับผมราชินีรัตติกาลโคนี่สล็อตนั่นเองนะครับผมในตัวของเจ้าโคนี่สล็อตตัวนี้นะครับผมก็เป็น Ranger ตัวละครหนึ่งเหมือนกันที่ช่วงหลังมานี้นะครับผมติด meta กันประจำเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้าน meta ของตำนานหรือว่าจะเป็น meta ของ Master นะครับเพราะว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะที่เก่งนะครับผมเรื่องของการป่วนเนี่ยไม่มีใครเกินหน้าเขาจริงๆนะในตัวของเจ้าโคนี่สล็อตตัวนี้นะครับผมเรื่องของการ stun เนี่ยต้องบอกได้เลยนะว่า stun โคตรแม่นเลยนะครับผมส่วนเรื่องของการ summon เนี่ยมันอาจจะมีตัวอื่นที่ดีกว่านะแต่ว่า stun เนี่ยยังหาตัวที่กินขาดตัวของเจ้าโคนิสล็อตตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะตัวของเจ้าโคนิสล็อตตัวนี้นะครับผมยังเป็นตัวละครที่สามารถเอาไว้มาเป็นตัว combo ตัดแร่ได้อีกด้วยเนาะนะครับผมให้ตัวนี้นะมีการนำมาเล่นเยอะขึ้นใน meta นี้นะครับส่วนการใช้งานเนาะตัวของเจ้าโคนิสล็อตตัวนี้ก็มีการใช้งานอยู่ที่ 13 ทีมเลยนะครับผมก็อยู่อันดับที่ 8 กันไปเลยนะเป็นตัวที่เก่งมากๆตัวหนึ่งเลยนั่นเองนะครับ อันดับที่ 7 นะครับผมได้แก่ตัวของเจ้าเรมนกสีฟ้าจาก collabo Re:Zero นั่นเองนะ ในตัวของเรมตัวนี้นะครับผมก็เป็น Ranger ตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับผมที่อยู่ใน meta ประจำเลยเนาะแทบจะทุกเดือนเลยเราต้องเห็นตัวของเรมอยู่ใน meta นะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลีกตำนานหรือลีก Master ก็ตามแต่นะครับผมตัวของเรมจะอยู่ในนั้นทั้งหมดเลยนะสำหรับเรมนะครับผมตัวนี้เป็นตัวละครที่เก่งค่อนข้างจะรอบด้านเนาะนะครับผม damage ก็หนักนะป่วนก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นทางการผลักศัตรูไปข้างหลังหรือจะเป็นทางการใบ้ก็ตามแต่เนาะซึ่งความสามารถใบ้เนี่ยถือว่าเป็น key หลักของเรมเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าเอาไว้ใบ้ Ranger พวก Ranger แบบสายไหวพริบเก่งๆเนาะอย่างเช่นบาร็อกบอสมืดเมงูมินลูเดียสหรือแม้แต่กระทั่งจะเป็นตัวของคนที่สล็อตก็ตามแต่นะครับผมเรมตัวนี้มันสามารถเอาไว้ป่วนได้นะทำให้เรมเนี่ยยังอยู่ใน meta กันยาวๆเนาะแล้วก็เรมนะครับผมมีคนใช้งานอยู่ที่ 15 ทีมนั่นเองนะครับผม อันดับที่ 6 นะครับผมได้แก่จอมเวทอัจฉริยะลูเดียสเกเรตจาก collabo เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพซีซั่นที่ 2 นั่นเองนะ ในตัวของลูเดียสเกเรตตัวนี้นะครับผมก็เป็น Ranger ตัวละครหนึ่งนะครับผมที่เก่งมากๆเนาะเรียกได้เลยว่าเป็น Ranger No 1ในส่วนของ damage ธาตุไม้เลยนะครับผมตัวนี้ damage แรงมากๆเลยนะ ในแง่ของการใช้งานนะครับผมลูเดียสจัดอยู่ในกลุ่มของ Ranger ตัว damage ธาตุไม้นะเพราะว่าเป็นตัวละครที่ damage แรงมากเนาะแล้วก็มีช็อตยิง skill ที่ข้ามหลังนะครับผมแล้วก็ skill damage เนี่ยค่อนข้างจะกว้างเลยนะอันนี้คือพึ่งพาเรื่องของ damage ธาตุไม้ได้เลยนะแล้วก็ตัวของลูเดียสตัวนี้นะครับผมยังเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะที่สามารถเอามาเล่นทาง combo effect นาฬิกา 5 วิได้นะครับผมเอฟเฟกนี้มันก็ยังเก่งอยู่เนาะไม่ว่าจะเป็นลีกไหนก็ตามแต่นะครับผมก็ทำให้ตัวของลูเดียสเนี่ยมีคนใช้งานเยอะขึ้นนั่นเองนะลูเดียสนะครับผมตัวนี้มีการใช้งานอยู่ที่ 17 ทีมจากทั้งหมด 30 ทีมในเกมตั้งรับนั่นเองนะครับผม อันดับที่ 5 นะครับผมได้แก่นักท่องกาลเวลาแซลลี่นาฬิกาปู่นะสำหรับตัวของนาฬิกาปู่ตัวนี้นะครับผมก็เป็น Ranger ตัวละครขวัญใจมหาชนนะเพราะว่าค่อนข้างจะมีประโยชน์เยอะมากเลยนะครับผมเอาไว้เป็นตัวยืนชนตัวรองก็ได้นะครับจะเอาไว้เป็นตัว buff เสริมก็ได้นะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์มากๆในการใช้งานใน meta ปัจจุบันนี้นะครับถึงแม้ว่าความสามารถตัวเนิร์ดเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช่แบบความสามารถที่ดีเด่นอะไรขนาดนี้ใน meta นี้นะย้ำว่าใน meta นี้นะแต่คนก็ยังนิยมเล่นนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่ buff ดีมากๆเลยเนาะตัวของนาฬิกาปู่นะครับผมตัวนี้มีคนใช้งานอยู่ที่ 18 ทีมจากทั้งหมด 30 ทีมในเกมตั้งรับนะครับผมส่วนตัวผมก็ยังเล่นเป็นตัวหลักอยู่นะครับผมแล้วก็จับปั้นเป็น9ดาว max ไปแล้วนะครับผมของดีจริงๆเนาะยืนอึดมากๆเลยนะยืนชนยืนค้ำให้กับทีมได้นะครับผมเป็นตัวแท้งตัวรองได้แล้วก็เป็นตัวละครที่ buff วิ่งไวทำให้ทีมของเราเนี่ยสามารถไปถึงตำแหน่งที่ควรจะอยู่ได้นั่นเองนะครับผมตัวนี้เก่งมากๆเลยนั่นเองนะครับผม อันดับที่ 4 นะครับผมได้แก่ผู้พิทักษ์ยมโลกบราวยมทูตนั่นเองนะในตัวของเจ้าบราวยมทูตตัวนี้นะครับผมก็เป็น Ranger อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับผมที่ก็อยู่ใน meta เป็นขาประจำเนาะเพราะว่าตัวนี้นะครับผมเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะมีความครบเครื่องเป็นอย่างมากเลยนะในบรรดา Ranger แสงมืดเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับทำได้ดีหลายๆอย่างเนาะนะครับผม damage นะถือว่าใช้งานได้เนาะไม่ถึงกับหนักนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเจอกับ Ranger ที่เป็นธาตุแสงเนี่ยอันเนี้ยคือใช้งานได้เลยนะครับ damage มันใช้งานได้นะครับแต่ถ้าเจอธาตุอื่นเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้แรงมากมายขนาดนั้นเนาะแต่ว่าเรื่องของการ support เพื่อนอมตะเรื่องของการเอามาเป็น combo อย่างเงี้ยมันดีอยู่แล้วนะครับผมในตัวของเจ้าบาวยมทูตตัวนี้เนาะ summon พวกนี้ก็ดีหมดเลยนะครับตัวนี้เนาะมีการใช้งานอยู่ที่ 20 ทีมจากทีมตำไม่ใช่ทีม Master นะครับผม Master 3นั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ผมก็จัด9ดาว max ไปแล้วนะครับผมเก่งมากๆเลยนะ อันดับที่ 3 นะครับผมได้แก่รอดเฟม Master เมงูมินจอมเวทสุดแกร่งของเรานั่นเองนะครับจาก collabo โคโนซุบะนั่นเองนะในตัวของเมงูมินตัวนี้นะครับผมก็เป็น Ranger No 1เหมือนกันของตัว damage ธาตุไฟนะซึ่งก็จะเป็นประเภทเดียวกับรูเดียสเนาะที่เป็นโน1ของแต่ละธาตุที่มันอยู่นะครับในตัวของเมงูมินตัวนี้ก็จัดอยู่ในกลุ่มของ Ranger ตัว damage ที่หนักมากๆเลยนะซึ่งหลายๆทีมนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่มีเมงูมินเนี่ยเขาจะเอามาใส่ทีมอย่างแน่นอนเพราะว่าตัวนี้มันแบก damage ได้นะครับผมถ้าเจอกับธาตุไม้หรือจะเป็นธาตุ1ต่อ1อย่างเงี้ยนะครับผมเมงูมินมันแบก damage ได้นะแล้วก็เรื่องของ combo อย่างเงี้ยนาฬิกาเมงูมินก็ทำได้ skill buff ก็ใช้งานได้นะครับผมตำแหน่งยืนก็ยืนไกลนะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เก่งมากๆเลยนะส่วนตัวผมก็จัดเรียบร้อยแล้วนะครับผม9ดาว max ในตัวของเมงูมินนะครับผมรับรองว่าจัดไปไม่ผิดหวังแน่นอนตัวนี้เก่งอย่างแน่นอนนะในตัวของเมงูมินนะครับผม damage ครบจบได้ที่ตัวของเมงูมินนั่นเองนะครับผม อันดับที่2นะครับผมได้แก่นักร้องเสียงหวานบราวจักรพรรดิร็อกนั่นเองนะหมายเลข2ของ Ranger ธาตุแสงธาตุมืดนั่นเองนะครับในตัวของบาร็อกตัวนี้เนาะก็เป็น Ranger อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับที่เก่งตลอดกาลนะนับตั้งแต่เข้าเกมมาเนี่ยก็ยังไม่เคยตก meta เลยสักครั้งหนึ่งนะครับถึงจะ nerf บาร็อกไปแค่ไหนเนาะแต่ว่าบาร็อกมันก็ยังเก่งอยู่นะครับผมก็ข้อดีของบาร็อกนะครับผมเป็นตัวละครที่แบก damage ได้ skill damage เนี่ยค่อนข้างจะกว้างนะครับผมแล้วก็ความแม่นยำของ skill damage เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบสูงมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีตัวแน่นอนก็ตามแต่นะมันก็ยังแม่นยำอยู่นะครับผมไม่หลายๆทีมเนี่ยก็ยังใช้ตัวของบาร็อกเนี่ยเป็นตัว damage หลักร่วมกับเมงูมินร่วมกับลูเดียสแล้วก็ร่วมกับตัวของเจ้าบอสมืดอยู่เหมือนกันนะครับผมตัวนี้ถือว่าเป็นตัวละครที่ก็เก่งนะครับผมเรื่องของการเอามาเป็นตัว combo ก็เอามาเป็นได้นะณปัจจุบันนี้ combo ตัดแร่เนี่ยมันกำลังบูมอยู่เนาะแล้วก็ตัวของบาร็อกตัวนี้นะครับผมมีการใช้งานอยู่ที่ 28 ทีมจากทั้งหมด 30 ทีมนะครับผมก็จัดได้เลยนะส่วนตัวผมก็เล่น9ดาว max อยู่นะครับ อันดับที่1นะครับผมก็คงจะหนีใครไปไม่พ้นเนาะถ้าไม่ใช่สุดยอดนายพรานนะครับผมบอสซิตี้ฮันเตอร์นั่นเองนะในตัวของเจ้าบอสซิตี้ฮันเตอร์ตัวนี้นะครับผมก็เป็น Ranger อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับผมที่ต้องบอกว่าเก่งมากๆเลยนะปัจจุบันนี้นะครับผมเป็นขาประจำของ meta ทุกลีกใครมีต้องนำใส่ทีมอย่างแน่นอนนะเพราะว่าเก่งจริงๆนะครับ damage มันแรงเนาะแล้วก็มีช็อตข้ามหลังด้วยนะ damage มันกว้างเนาะนะครับผมถ้าบาวล็อกอ่ะเป็นตัวละครที่หลายๆคนบอกว่าโกงใช่ไหมตัวของเจ้าบอสมืดเนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่หลายๆคนจะบอกว่าโกง <laughs> ก็คือเป็นเวอร์ชันโกงแบบตะโกนอ่ะประมาณนั้นเลยนะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่เก่งจริงๆนะ damage มันแบบแบกทีมได้จริงๆอ่ะนะครับผมเจอได้ทุกท่าเลยตัวเนี้ยนะครับแล้วก็ไอ้บอสมืดตัวนี้นะครับผมมีการใช้งานอยู่ที่ 29 ทีมจากทั้งหมด 30 ทีมนะครับผมก็เป็นตัวละครที่ บางทีมอาจจะยังไม่มีเนาะเพราะว่ามันเพิ่งมาแค่รอบเดียวนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีเนี่ยรับรองเลยว่าต้องเอาใส่ทีมอย่างแน่นอนเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมก็จบกันไปละในส่วนของ 12 อันดับ Ranger ตัวละครที่มีคนนิยมใช้งานเนาะในส่วนของ League Master 3 นะครับผมอันนี้ก็ทำไว้เพื่อที่จะเอาไว้เป็นแนวทางสำหรับคนที่อยากจะขึ้น League Master ให้ได้อะไรประมาณนี้กันไปนะครับผมก็ดูไว้นะ ส่วนตัวผมมองว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างจากลีกตำนานสักเท่าไหร่นะครับผม Ranger เนี่ยมันก็ยังเป็นแบบ pattern เดียวกันอยู่นะในส่วนของ Master 3 กับตำนานเนี่ยมันก็ยังแบบเป็นตัวแบบเดิมๆอะนะครับผมพวกบอสมืดบาวร็อกเมงูมินยมทูตนาฬิกาปู พวกเรมอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมมันก็ยังเป็นแบบ pattern เดิมๆกันอยู่นะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดู meta ใหม่ละกันในส่วนของเดือนธันวาคมนะครับเผื่อจะมี Ranger ตัวใหม่เข้ามาแล้วจะเปลี่ยนmeta อะไรประมาณนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมก็คลิปนี้นะครับผมหวังว่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆละกันนะก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยละกันเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย